เร็จนะครับ ก็ลองให้ทำตามนี้ดูนะครับ อย่างแรกก็คือว่า ลองดูว่าเราเคยทำอะไรได้ดีนะครับ ก็ จดเอาไว้นะครับ แล้วก็พยายาม เมื่อถึงเวลา ถ้าจะเลือกทำได้ก็เลือกในสิ่งที่เรามีความสามารถนะครับ พยายามอ่านหนังสืออ่านให้มากที่สุด เรียนเกี่ยวกับ case study business case ทั้งหลายว่าเขาคนอื่นเขาประสบความสำเร็จได้ยังไงนะครับ เขาเนี่ยก็เป็นคนเหมือนเรานะครับ มันไม่ได้ต่างกันหรอก เพียงแต่ว่าเขาอาจจะณขณะนั้นเนี่ยเขาอาจจะเห็นโอกาสที่เรามองไม่เห็น เขาอาจจะรู้มากกว่าเรานะครับ เมื่อเราอ่านมากเข้ามากเข้าเราก็จะเข้าใจความจริงตรงนี้ว่าเนี่ย ทุกคนก็เป็นคนเหมือนกัน เขาสำเร็จได้เราก็สำเร็จได้เหมือนกันครับ อีกเรื่องหนึ่งคือว่าบางครั้งเนี่ยเรา ไปต่อไม่ได้นะครับ เราไปต่อไม่ได้บางทีเราต้องถอย อย่าพยายามดันทุลังไปต่อเงี้ยมันไปไม่ได้แล้ว เราถอยมาหา solution อื่น ซึ่งยังพอไปได้นะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ เมื่อกี้ได้พูดถึงเรื่องนี้ตอนต้นของเลคเชอร์ไปทีหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องของการขายบริษัทเนี่ย จะทำไมเราต้องขายบริษัทด้วยนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ไม่มีอะไรที่มันดีตลอดเวลาดีตลอดกาลนะครับ หาจังหวะที่ดีที่บริษัทเราจะได้ราคาดีที่สุดนะครับ แล้วก็ขายมันซะ นะครับ ถ้าเราเป็นผู้บริหารที่ดีโดยมากนะครับ พวกนักลงทุนเนี่ยเขาจะไม่ได้ดูแค่บริษัทหรอกเขาไม่ มันก็มีนะครับนักลงทุนที่กล่าวว่ามาซื้อบริษัทถูกๆบริษัทเน่าๆมาแล้วก็ เปลี่ยนผู้บริหารแต่งตัวแล้วก็ขายต่อนี้ก็มีอันนี้ต้องระวังแต่มีนักลงทุนจำนวนมากเนี่ยเขาไม่ได้ดูที่สิ่งที่บริษัททำ แต่เขาดูที่กลุ่มผู้บริหารของบริษัท เพราะเขาเอาเงินมาลงทุนเนี่ยเขาไม่มีกำลังมาบริหารหรอก เขาต้องการเอาเงินมาลงทุนแล้วก็พอบริษัทกำไรเขาก็ได้รับเงินปันผลนะครับหรือได้รับ หุ้นในราคาที่ถูกในขณะที่บริษัทเขาต้องการนะครับเพราะทั้งนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยเราเป็นคนเป็นนักบริหารที่ดีเรารันบริษัทได้ดีนะครับหลังจากเราขายบริษัทไปแล้วเนี่ย เขาก็จะจ้างเราให้มา รันบริษัทนี้ต่อครับนี่ได้สองต่อนะได้ค่าขายบริษัทแล้วก็ยังได้ทำงานในบริษัทตัวเองต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกฎข้อสุดท้ายบอกว่าให้ทำมันไปเรื่อยๆอย่าหยุดทำมัน นะครับ ทีนี้ ข้อนี้ในข้อนี้ขออยากพูดเกี่ยวกับเรื่องอื่นบ้างนิดหน่อยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับว่าชีวิตกับความสำเร็จเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ความสำเร็จของผู้ประกอบการนี่คืออะไรนะครับ อย่างแรกที่เห็นชัดที่สุดเลยคือเรื่องของเงิน ทุกคนเราอยากได้เงินอยู่ละ อยากไปคุยกับเพื่อนว่าเนี่ยมาเปิดบริษัทตัวเองบัดนี้เนี่ยมูลค่าเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว เป็นกี่สิบล้านแล้ว อันนี้อยาก มันเป็นความภูมิใจของเรานะครับ แต่ผู้ประกอบการอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเขาน่าสนใจกว่า คือว่าเขา ไม่ค่อยสนใจเรื่องเงิน แต่เขาสนใจเรื่อง impact หรือสิ่งที่เขาจะ พูดออกไปนะครับลองดูในรูปนะครับ impact เนี่ย รูปนี้เป็น impact ทำไมเป็น impact ครับ ลองคิดว่าหยดน้ำหยดหนึ่งเป็นคำพูดคำพูดหนึ่งของเรา เมื่อหยดน้ำเนี่ยตกลงในน้ำอันนี้ผมไม่ได้คิดเองนะ อันนี้มีคนบอกมาอีกที เมื่อหยดน้ำหยดหนึ่งตกลงในน้ำปุ๊บเนี่ย มันก่อให้เกิดคลื่นในน้ำ แล้วคลื่นในน้ำเนี่ย มันกระจายไปทั่วเลย ครับ ลองคิดสภาพว่าเป็นทะเลสาบทะเลสาบหนึ่งคิดว่ามันเป็นเปรียบทะเลสาบเหมือนกับโลกโลกนี้แล้วกัน เมื่อหยดน้ำหยดลงหยดหนึ่งในทะเลสาบ มันจะเกิดคลื่นไปทั่วทะเลสาบเลยนะครับ อันนี้คือ มันเกิด Impact ไปทั่วเลยนะครับ คือผู้ประกอบการบางส่วนเนี่ยเขาก็อยากจะสร้าง Impact ขึ้นมานะครับ สร้างรอยขึ้นมาในประวัติศาสตร์ นะครับ ส่วนอีกพวกหนึ่งคือต้องการวัดตัวเอง อยากจะรู้เหลือเกินว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นพวกอีกพวกหนึ่งซึ่งผมรู้สึกชื่นชมมากนะครับว่าอยากจะรู้ว่าตัวเองทำได้หรือทำไม่ได้นะ เพราะงั้นลองถามตัวเองว่า เราอยากได้อะไรนะครับสามอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าอย่างอื่นนะครับ ตั้งเป้าซะก่อนนะครับ ดูซะก่อนว่าเราจะไปไหนเราค่อยเดิน เรื่องเกี่ยวกับชีวิตเนี่ย เขาบอกว่าในชีวิตเราเนี่ยมีสิ่งสำคัญอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะครับ คือความสุข happiness นะครับ ความสำเร็จนะครับ achievement นะครับ significance ความสำคัญนะครับ ว่าเราสำคัญมากน้อยแค่ไหนกับสังคม legacy คือสิ่งที่เราทิ้งไว้หลังจากเราตายไปนะครับ หลายๆคนจะมักจะบอกว่าเรา กำลังเราไม่พอเวลาเราไม่พอ เพราะงั้นเราก็ต้อง balance เอา 4 อย่างเนี้ยให้มันเข้าที่ อย่าให้ไหนมันเยอะไปหรือมันน้อยเกินไปนะครับ แต่มีความคิดอีกอันนึงเขาบอกว่าเขาเรียกว่า juggling juggling เหมือนกับการโยนบอลขึ้นไปบนอากาศนะครับ แล้วก็ พยายามทำให้บอลทั้ง 4 ลูกเนี่ย happiness achievement legacy แล้วก็ significance เนี่ยลอยอยู่ในอากาศโดยที่ไม่ตกพื้นครับ สิ่งที่น่าสนใจคือว่า เมื่อ มันอยู่บนอากาศเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่บอลทุกลูกเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากัน ถ้า balancing เนี่ยมันเหมือนกับว่า ทั้ง4หัวข้อเนี่ยมันสำคัญเท่ากัน แต่เมื่อมันเป็นการ juggling ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุด หรือลูกบอลที่สำคัญที่สุดคือลูกบอลที่กำลังจะตกลงมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเลยบอกว่าจริงๆแล้วผมคิดว่านี้มันก็ถูกในแง่นึงนะสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือว่าถ้าความอย่างเช่นถ้าความสุขเราเริ่มน้อยเราเริ่มทีนี้เราต้องเริ่มให้ความสำคัญกับความสุขแล้วว่าทำไมความสุขเราเริ่มน้อยแล้วครับถ้า achievement เราไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลยมันเริ่มน้อยแล้วเราก็ต้องไปใส่ใจ achievement ละว่า มันทำไมเราถึงทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแนวคิดด้าน balancing หรือว่า juggling นะครับ ก็อันนี้เป็นโค้ดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้อ่านกันเองแล้วกันนะครับซึ่งมันเกี่ยวกับ entrepreneur นะครับว่า entrepreneur น่ะจริงๆมันคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปลให้คร่าวๆแล้วกันนะครับก็บอกว่า เรื่องของการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันไม่ใช่การสร้างโทษทีครับการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยมันไม่ใช่ เกี่ยวกับการแก้ปัญหานะ หรือมันไม่ใช่การ เปิดบริษัทขึ้นมาบริหารความเสี่ยงหรือว่าการ หารายได้ขึ้นมามันไม่เกี่ยวกับพวกนี้เลยมันเกี่ยวกับพวกนี้แต่มันไม่ใช่แค่นี้มันมีเรื่องอื่นอีก นะครับ ทีนี้ไอ้สิ่งที่มัน เป็น core idea เป็นไอเดียหลักของการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยคือการสร้าง ผลกระทบเนี่ยในเชิงบวกให้กับโลกนี้ นะครับ แล้วก็การทำใช้ความสามารถของเราเนี่ยให้สุดขีดในฐานะที่เป็นมนุษย์ นะครับคือว่าเราทำได้ดีแค่สุดแค่ไหนเราต้องการ measure นะครับเราต้องการวัด ผลวัดความสามารถของเราว่าเราทำได้ดีมากแค่ไหนนะครับ แล้วการที่จะเป็น intelligent entrepreneur คือการเป็นผู้ประกอบการที่ฉลาดเนี่ย จะต้องทำสิ่งเหล่านี้ไปตลอดชีวิต นะครับ สุดท้ายนะครับขอสรุปนิดนึงก่อนปิด เลคเชอร์นะครับก็ เราบอกว่าที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับสิ่งแรกเลยที่เราเรียนรู้กันไปคือว่า เราอะทุกคนสามารถเป็นผู้ประกอบการได้ เราเพียงแต่ต้องพยายามเรียนรู้มันนะครับ เริ่มต้นด้วยความรักและความตั้งใจจริง ในสิ่งที่เราจะทำนะครับแล้วปิดท้ายมันด้วยความอดทนและความพยายามนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อย่าลืมทำคือว่า ไปคิดซะก่อนว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันคืออะไร นะครับ ทีนี้ขอปิดท้ายนิดนึงคือ ผมก็ทำเว็บไซต์อยู่นะครับ ก็ whatilearnfromreading.com นะครับ ก็จะบล็อกเกี่ยวกับ เรื่องเหล่านี้ครับ เรื่องเกี่ยวกับ เวลาอ่านหนังสือมาแล้วพบอะไรใหม่ๆ ก็จะเอามาบล็อก ให้ทุกคนได้ลองอ่านดูสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาจะอ่านหนังสือทั้งเล่มนะครับ ก็ลองไปดูที่เว็บไซต์นี้นะครับ อีกทีนะครับ whatilearnfromreading.com นะครับ กล่าวว่าคงจะเปิดในวันที่ 12 ธันวาปี 2012 นะครับ วันนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากที่ รับฟังนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสมาบันทึก การบรรยายเพิ่มเติมอีกนะครับ ขอบคุณครับ